เอาละครับกลับสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมนี่เลยฮะ อัปเดตตัว Stock Fortuner รุ่น สองจุดสี่ วี สองพันสิบหก นะฮะ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวขับ สอง นะครับผมก็ยังเราก็ยังมีสต็อกจอดอยู่มากมายนะสำหรับตัวโฉมปี สิบหก นะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็มีเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาตัว Fortuner สองจุดสี่ วี สองพันสิบหก อยู่ก็นี่เลยนะครับ เราก็มีจอดเรียงกันยาวถึงนู่นเลยนะครับ มีแถวหลังให้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นโฉมขายดีนะ แล้วก็เป็นโฉม minor change ตัวโฉมแรกเลยที่มีการใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ ออปชั่นก็จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ไฟหน้า bi-beam projector กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าใหม่แล้วนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในตัวโฉมของตัวไฟหน้า bi-beam projector แบบนี้เลยนะครับ ไฟ daytime เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้เรียงเลย ห้า ดวงนะครับผม ด้านล่างไฟตัดหมอกคิ้วโครเมียมนะฮะ กระจังหน้าใหม่เป็นคิ้วโครเมียมเหมือนกันนะครับผม ด้านล่างก็จะเป็นโทนของตัวแถบดำแบบนี้เลย นะครับ นี่ อันนี้ซึ่งตัวนี้ผมเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อกแล้วก็มารีวิวซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยแม็กขอบ สิบแปด นะครับ หน้าดิสหลังดัมนะครับ ตัวนี้เป็นแม็ก two-tone นะ ปัดเงาแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนบันไดข้างนะ ตัวนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ไล่ยาวไปนะครับ กระจกหูช้างนะฮะ มีไฟเลี้ยวมาให้ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มองลงมาจากประตูนะครับ เป็นสีอ่าเป็นโครเมียมนะ จะจะมีตัว Smart Entry นะครับ ที่สามารถกดเปิดปิดรถได้โดยไม่ต้องใช้รีโมทนะครับผม ตัวนี้มีให้ซ้ายขวานะอ่าปกติเขาจะมีแค่ฝั่งคนขับนะครับ แต่ว่านี้เรามีฝั่งซ้ายขวาให้ด้วยนะครับผมนี่ออปชั่นก็มานี้เลยนะครับ นี่มีแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นโฉมแรกที่มีการใส่ตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะครับผมนะสำหรับตัวโฉมปี สิบหก นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดเอาเนี่ยอันนี้เหมือนจะไม่มีกุญแจเนี่ยคันนี้ก็ได้นี่โฉมปี สิบหก เหมือนกันนะครับ แต่เปิดได้เลย นะครับ นี่ลักษณะการเปิดก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ซึ่งตัวนี้เหมือนจะเป็นตัว Sigma โฟร์ด้วยนะ อ่าเนี่ยเรามีหลายคันนะให้เลือกนี่เผลอมาเจอตัวขับสี่พอดีนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เป็นตัวขับสองเนี่ยภายในก็จะเป็นโทนแบบนี้เลย นะครับผมเบาะพับขึ้นซ้ายขวานะครับผมแบบนี้นะครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อกตัว Fortuner สองพันสิบหก ให้ดูกันนะฮะนี่ภายในมาดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่มาพร้อมกับตัวกระจกออโต้ทุกบานแล้วนะฮะกระจกออโต้ทุกบานพับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็น Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ตัว Cruise Control นั่นเองนะครับ ไฟหน้าออโต้นะ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับนี่ให้ดูฝั่งนี้ชัดๆดีกว่า นี่ไฟหน้าออโต้แล้วนะครับ พร้อมกับ Paddle Shift เห็นไหมฮะ นี่ Paddle Shift มีมาให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าจอนะครับ หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังมีมาให้นะครับผมมี Navigator นะ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็มีแผนที่ระบบนำทางมาให้ด้วยนะฮะ แอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะครับผมแต่ไม่ได้แยกโซนนะ เป็นโซนเดียวนะครับ ออโต้ก็เป็นตัวเกียร์ที่เป็นตัวเกียร์ที่ปรับสามารถเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะครับผมอ่ามี Drive Mode นะฮะ แล้วก็มีตัว Traction Control นะนี่ตรงนี้นะครับ ตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ แล้วก็ตัว Auto Stop Start System นะฮะ เครื่องดับเองอัตโนมัติกรณีติดไฟแดงนะฮะ ปล่อยเบรกเครื่องก็ติดเองออโต้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็แผงคอนโซลเขาก็จะเป็นลายไม้นะ นี่แบบนี้เลย นะครับ เป็นลายไม้ นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัว อ่า เบาะนะครับ ตัวนี้เบาะเนี่ยจะเป็นในส่วนของเป็นเบาะผ้าโทนน้ำตาลคลาสสิกนะเนี่ยโฉมนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวแอร์ก็จะมีตัวปุ่มปรับเนี่ยด้านหลังก็ปรับแยกต่างหากจากข้างหน้านะ แยกกันเลยนะครับผมนี่ไฟก็จะเป็น แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับเนี่ยใครที่กำลังมองหานะครับโฉมปี สิบหก อยู่แล้วก็มี จอดอยู่หลายคัน ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ เพราะตอนแรกตรงนี้เรามีเยอะยาวยันนู่นเลย ตอนนี้จะเอากระบะมาจอดแทนแล้วนะ แล้วก็เอาตัวอื่นมาแซม เพราะว่า ตัว สิบหกต้องบอกว่าช่วงนี้ขายดีจริงๆนะครับ ราคาจะเริ่มต้นที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นไปนะ จนถึงตัว แปดแสน หกหมื่นเก้าพัน บาท ก็จะขึ้นอยู่กับเลขไมล์ด้วยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดโฉมเดียวกันปีเดียวกันทำไมราคาไม่เท่ากัน ก็จะอยู่ที่เลขไมล์ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสภาพรถเนี่ยก็ต้องบอกว่าคงเดิมทุกคันนะครับคันไหนไมล์น้อยหน่อยแล้วก็จะขายแบบมันก็จะดีกว่าหมื่นหมื่นสองหมื่นไม่เกินนี้นะครับเนี่ยเราก็จะมีจอดยาวไปถึงนู้นนะครับ แล้วก็ในคันนี้เนี่ยเมื่อกี้เรามาเจอตัว โฟร์ wheel นะเพราะปกติในตัว แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หรือ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยจะเป็นในตัว สองจุดสี่ ขับสอง ส่วนในตัว สองจุดสี่ ที่เป็น Sigma โฟร์ เนี่ยพามาดูราคากันเลยดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่ นะครับอ่าตัวนี้จะเป็นโฉมปี สิบแปด นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับเป็น Sigma โฟร์ นะครับผมราคาตั้งขาย หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทกลมๆนะครับส่วนในนี้เป็นส่วนปี สองพันสิบหก เนี่ยคันข้างกันเลยนะครับตัวนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์แสนต้นๆนะครับ นี่ไล่ยาวไปเลยนะครับผมในโต๊ะโฉมอื่นก็มีนะในลูกค้าก็ลองดูดูในในในคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้ว่าเผื่อสนใจคันไหนก็มาดูกันได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาอัปเดตสต็อกตัว สองพันสิบหก ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับเนี่ยก็มีหลายคันนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปี สิบหก นะเนี่ยคันนี้โอ้โหเลขไมล์แสนสามเองนะครับลูกค้าอ่ารถปี สิบหก ไมล์แสนสามต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามทีเดียวนะฮะเลขไมล์กำลังสวยเลย นะครับนอกเหนือจากตัวโฉมนี้ก็มีตัวอื่นอีกนะนี่แบบนี้เลยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวหน้าแชมป์ Fortuner หน้าแชมป์ปี สองพันสิบห้า และ สองจุดห้า วี นะอันนี้นะครับตอนนี้ก็ หกแสนกว่าบาทนะครับผมนี่ ก็หาไล่มานะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกอมให้ได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ นะฮะ สอง ห้า สอง สอง หก เจ็ด ศูนย์ นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้ด้วยนะครับหรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลที่รุ่นอื่นๆก็ได้หรือว่าที่ที่ไม่ใช่ตัว Fortuner เนี่ยอยากจะถามรุ่นอื่นก็ทักมาได้นะครับไม่ใช่แค่ว่าขายแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะผมมีหลายรุ่นเลยทั้งเก๋งกระบะแล้วก็มีนะครับแต่วันนี้เรามาอัปเดตตัว Fortuner ให้คุณลูกค้าดูกันเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าขายดีจริงๆนะสำหรับตัว Fortuner โฉมปีสิบหกเนี่ยนะครับเอาไม่อยู่จริงๆนะครับลูกค้ากำลังมองหากันเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เรามีสีบรอนซ์เงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับสีอื่นเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมีเข้ามานะโฉมปีสิบหกเนี่ยนะครับมีสีมีสีอ่าเทาดำเข้ามาคันหนึ่งก็ไปแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเนี่ยสีบรอนซ์เงินทั้งนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็มีสีดำอยู่คันหนึ่งนะนี่ตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปดู ครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัว สองจุดแปด โฟร์ wheel นะ อันนี้ก็จะล้านกว่าบาทนะครับเนี่ย อ่าก็สอบถามกันได้นะครับสนใจรุ่นไหนก็ถามสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนนะ ก่อนจะก่อนจากกันไปก็ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องกรเพชรยนต์ในการทำคลิปต่อไปนะครับผมวันนี้ก็สต็อก Fortuner ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วโอกาสหน้าเจอกันรุ่นต่อไปนะครับ แล้วก็โอกาสหน้าผมจะมารีวิวรุ่นรุ่นไหนอีกนะครับ คอยกดไลค์ไว้เลยกด subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับผมวันนี้ต้องขอต้องขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Fortuner สองพันสิบหก นะครับ